สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มืดตื้อๆเลย เดี๋ยวมาดูย่าพาทำอะไรเนาะโอ้ยเห็นหงอยู่บ่ย่าเอ้ย
ว่าจะเห็นตัวนั้น
ต้มยังย่าป้าต้มมะข้าวโพดพ่อแม่พี่น้องป้องปลายเอ้ยคนน่ะ
มันก็ปวดสลี
เก็บมาใหม่ๆเลยบ่แม่
ไว้ก็เก็บมาใหม่ๆตัวสดๆร้อนๆแหละ
ป้าดต้นมันเจ้าหักหรือยังมื้ออื่นข้อยจะไปหักเด้ เดี๋ยวข้อยจะหักเองข้อยสิเอาไปกบอันต้นมักซิดาข้อย
ไปทางใดก็ไปตัว
เออ
หากันละล่ะ
อ่าเบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้มมักสาลี
เจ๊ได้ก็ได้หากับปักนั่นแหละ
อืมย่าบอกว่าหักเอาฟักมันแล้วว่าซั่นต้นมันสิไปทางใดก็เอาไปโลดว่าซั่น
เป็นหมู
ในหม้องต้มมักสาลีคักเนาะแม่เนาะ
เป็นที่ เขาเจ้าแห้งทั้งสี
บ่
เขาเจ้าต้มขายนะ
เออบ่มีฝามันบ่แม่นี่
ไม้ก็มีอยู่หั่นล่ะ
ซึ่งซึ่งใบนี่ฝามากบแล้วก็เรียบร้อยเลยแหละอืม
โอ้น้ำอยู่เหลืองมันสิเป็นมาปีน
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้มมักสาลี
มาเด้
มาค่ะทุกคน
อืม
ไปหั่นนี่ไปกินข้าวแลงบัดนี้โอ้ยอาบน้ำแล้วแม่นบ่นี่
โอ้ยสะอาดมันเนาะ
บ่
ห่อนตายนี่
อืม
ที่นี่ยังอีกมันละไหมเบ่ละล่ะ
พอสิไปเฝ้า
โอ้ยกระเป๋าซื่อๆมาเด้อตู้ข้าวมกกินบ่
ปิ้งปลาอีกแล้ว มันสุกละมั้งนี่
เออคือบ่ขัวอันนี้เนาะอันนี้
อุ่นซื่อๆบ่แม่มปิ้งปลาเนี่ยอุ่นซื่อๆบ่
พอสิไปเฝ้าอยู่
โอ้มันสุก
ยังบ่สุกอยู่ยังสุก มากินเลยมากินเลย มาเด้คนในรอได้ให้หนูหิวเลย
ปิ้งปลาปิ้งปลาหอมห่วยๆมาค่ะทุกคนกินข้าวเย็นนะคะกินข้าวเย็นกับปู่ผ่องย่าภานะคะ เมนูนะคะเย็นนี้นะคะก็มีปิ้งปลานะคะ น้องแหม่มกำลังไปเฝ้าอยู่อุ่นอุ่นปิ้งปลาก็ได้ อันนี้แกงเห็ด แกงเห็ดหมักบวบ ใส่ไข่มดแดง นี่ก็ต้มต้มเนื้อเปื่อย ปาดอันนี้พลาดไม่ได้นะคะนี่นะคะ ของแซ่บอีสานบ้านเฮานะคะต้มเปื่อยลาบเนื้อ มาค่ะทุกคนมากินข้าวนะคะกินข้าวแลงนะคะ
มันก็กัดเลยเนาะ
อืมกัดเลยแม่ หวานดีกรอบแท้ ห้อง เอฟ ซี กินข้าวน้ำแม่ยา
หมวดที่มีจะโต หมวดตาม
ขาดตุ ทำที่ด้วย
ให้บ้านใดเนาะ
บ้านเฮาในบ้านนี้เนี่ยมีระยะเป็นดอกมันโผล่เนี่ย
เด้อเอฟซีเอ้ยแกง ข้าวหวานจะให้บดให้มันแดง
ทำที่เรา
มื้อนี้ มื้อนี้เฮ็ดบดตัดตีนในโพย
อ่า
เตรียม ทำโตเลยเตรียมมันมา
อืม
น้องพี่ ช่วย อัพ
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
มาเด้อมาเด้อ น้องบอกไป
กระดองสามแสนเรา มาพิโรตัว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมของยาพาแฟมิลี่ด้วยนะคะ
มันรู้มันทำ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
มาปากกับมาแม่เปี้ยที่หนึ่งน้องน้องที่เรา
บอกใจ
เละเข่งละยี่สิบบาท ซื้อมาไว้ให้ น้องหมา ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไว้ให้คนกิน <laughs> มันพอเอาอยู่เลยปะเข่งละยี่สิบก็ได้นะแม่เนาะ แม่นเข่งละยี่สิบพอซื้ออยู่เลยเนาะ
เออ โอ้ย ค่ะ
เดี๋ยวมื้ออื่นทอดให้อีโพะใส่บาตรนำ มาใหม่ๆเลย
เข้าไปใจถุงให้เลยบ่ มันกินอยู่ไหนเลย
ปลาทูนะคะเข่งละยี่สิบบาท
มุกคำแล้วไปยังเล็ก มุกคำแล้วไปยังแรง
ผมดูช่อง
ละ
แกงยังสันแม่นี่นี่นี่
ขอบคุณร้านหน้าหมาดู
เออว่าจะอุ่นให้น้องมาจ้ะ ว่าแม่นคอยฮอดไปเห็นที่นี่ นี่ได้ส่งปลาก็ได้ส่งปลาดู
อืมเอามาทิ้ง เห็น อ่ะ
อืม โอ้ แกะเอาได้เอาปลาทูมาใส่ตู้ไว้ ปลาทูใส่แกะเอา ไปทอดมื้อเช้านี่ ถุงละสี่สิบห้าเป็นไง
เบอร์เอา เนี่ยจะไปเติมไป
อืม
ไปเติมมันจะแตก
หมอสูคือจะว่ามา
ห่อละสิบบาทแม่พอซื้ออยู่
คนวัดลิ้น ว่าลิ้น
พอซื้ออยู่ห่อละสิบบาท
ว่าลิ้นจะวัดลิ้นหรือมัน
พูดเอาตั้งไว้ทางทางล่างซีนให้อีโอเถอะแม่
จังหวัดอุบล
โอ้ยเขาก็จ้างเนาะ ก็เลยออก
ผู้คู่กันเป็นผู้บอกกัน ลุงพลคือเขาจะไปจัดในนี้เนาะ
เขาจัดอยู่งานมันเด้
จัดตอนไหน
จัดแล้ว
ตอนเช้า
มาคำนี่
ตอนแรกเนาะ ขายก๋วยเตี๋ยวปลาตอนเที่ยงตอนบ่ายมันบ่มีไผ มันแพง พวกซอยก็บ่ทำลาบ่แม่น
อยู่พัดลมแจนเห็นไหม
ในเงินขนาดมาวาง
ว่ามีเงินแล้วก็สิได้มันบอก
เนาะ เรื่อย
ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็จะไปกินข้าวเย็นแล้วข้าวแลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ
เขาไปงานเขา
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ